สวัสดีค่ะ วันนี้มาตอบข้อสงสัยนะคะ หลายคนมีคำถามถามมาว่า เฮ้ยพี่แองจี้ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าค่าชดเชยอะคิดยังไง มันดูยากแล้วก็ซับซ้อนมากเลย วันนี้จะมาตอบคำถามแฟนๆกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่าชดเชยเนี่ยมันไม่ได้คิดยากอย่างที่หลายๆคนกังวลนะคะ มาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าค่าชดเชยคืออะไรเนาะ ค่าชดเชยก็คือเป็นเงินที่กฎหมายจ่ายให้เวลาที่เกิดการเลิกจ้างนะคะ ยกเว้นกรณีที่เลิกจ้างตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า มีอะไรบ้าง มันจะมีอยู่ หก กรณีเนาะ พวกทุจริตอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้เราข้ามไป ทีนี้ถามว่าหลักการในการจ่ายค่าชดเชยเนี่ยเราดูกันยังไงบ้าง เราบอกว่าจริงๆเนี่ยหลักการการจ่ายค่าชดเชยเนี่ยเราดูตามอายุงานค่ะ โดยที่เราจะแบ่งเป็นช่วงๆเนาะว่าแต่ละช่วงเนี่ยอายุงานเท่าไหร่ มันก็จะมีสูตรในการคำนวณของมันว่าอายุงานเท่านี้อ่าจะมีเรทในการจ่ายค่าชดเชยเท่านี้ เดี๋ยวแองจี้เขียนให้ดูในตารางนะคะ จะได้เข้าใจไปพร้อมๆกัน เราจะมาดูกันนะคะว่าค่าชดเชยคิดยังไง ในคอลัมน์แรกก็จะเป็นอายุงานเนาะ เช่น อายุงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจนถึง หนึ่ง ปี ก็จะจ่ายค่าชดเชยที่ สามสิบ วันนะคะ อายุงาน หนึ่ง ปีจนถึงไม่เกิน สาม ปีจะจ่ายค่าชดเชยที่ เก้าสิบ วัน ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจง่ายๆนะคะ สมมุติว่าแองจี้จ้างพนักงานคนหนึ่งมานะคะ เงินเดือน สามหมื่น บาทเนาะ หา daily wage ก็คือเงินรายได้ประจำวันก็คือหาร สามสิบ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นต่อวันของเขาก็คือ หนึ่งพัน บาท บอกว่าอายุงานเขาเท่าไหร่คะ เขาบอกว่าสมมุติว่าเขาอายุงาน สาม ปี ห้า เดือน อ่า สามจุดห้า ปี เพราะฉะนั้นเขาจะต้องได้ค่าชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ก็เอา หนึ่งพัน บาทเนี่ยคูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เพราะฉะนั้นค่าชดเชยที่เขาจะได้รับก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเฉพาะเงินส่วนที่เป็นค่าชดเชยเนาะ แต่ส่วนที่เป็นเงินบอกกล่าวล่วงหน้าหรือว่าเงิน unfair treatment เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีว่าเข้าข่ายหรือเปล่าค่ะ เห็นไหมคะว่าการคำนวณค่าชดเชยไม่ได้ยากอย่างที่หลายๆคนกังวล และแน่นอนค่ะว่าเนื้อหาแบบนี้แองจี้มีเตรียมให้ทุกคนแล้วในคอร์สกฎหมายแรงงาน ไม่ได้มีภาษาที่ยากย่อยรายละเอียดทุกอย่างมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี case study ต่างๆที่จะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อน้องแอดมินมาได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเก่งกฎหมายแรงงานไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ